ไปลองขึ้นหน้าผากันครับ ขับยากดิบัดนี้
แล้วรถมอเตอร์ไซค์แต่ว่า ก็จะมีทางโค้ง
อ๋อ มา NX500 ครับขึ้น เขื่อนขุนด่าน ทำมาเรื่อยๆแบบนี้มันไม่มีรถสวนมาแบบด้วยความเร็ว สูงๆมันก็ยังพอโอเคอยู่ ตรงนี้เลี้ยวขวาใช่ไหม ฮะ
ต้องไป
เอาไม่ใช่ขึ้นนี่เหรอ
เนี่ย
พี่เขาจะไปไหน
บอก
เหมือนเขาก็มาทางเดียวกันแล้วเขาก็หลงเหมือนกันกับเรา ไปพี่ชาย คือคนกำลังสับสนตรงนู้นเนาะ
เหมือนเขาเบอร์เนี่ยเหมือนเขาเบอร์ว่า ไปไป
แล้วเรามันก็ต้องใช้ความเร็วในการดันรถอะนะ
เวลามันชะลอแล้วมันจะไม่มีแรงสูงไปแล้วนะ
โอ้ไม่ โอ้ไม่ นี่คือถนนบ้านเรานะ อันนี้ทางลงยาวเลยใช่ไหม เหมือนจะเลี้ยว โอ้ฝั่งโน้นเป็นหน้าผาไปเลยวะ โอ้ อ๋อจอดตรงนี้ใช่ไหม โอเค
มาตามที่เขา ไม่ได้เขาก็
ถึงแล้วจ้า วิวก็ดีเหมือนกันแฮะ
ไม่มีที่จะ
ไม่ได้จอดมอเตอร์ไซค์
ก็คือสักพักมันก็ต้องไปวนเขาอะ
ใช่
เพราะว่าฝั่งแรกแบบ
กระจาย ตัวนี้จอดได้ไหม ขึ้นไปไหน
ข้างบนมันมีลานจอดข้างบน
อ๋อข้างบนนั่นน่ะ
เขาถึงบอกให้เลี้ยวเข้ามา
ลูกพี่ ของเราขึ้นซ้าย ใจเย็นลูกเพี้ย
มันจะมีเลี้ยวขึ้นไป มันจะมีที่จอดอยู่
ยังไง เดี๋ยวให้เขาขึ้นไปก่อนก็ได้ดอก ดูแล้ว เอาตกปลาได้ด้วย เต็มได้เช้าเลยเนาะลานจอดเนี่ย ฝั่งโน้นจอดได้ปะไม่ได้
มันบอกให้คุณจอดได้
ใส่ยังไงล่ะเขา
ไป
มาใส่ตรงนี้เข้าไม่ได้ โอ้ยตรงโน้นได้ตรงโน้นได้อยู่ ไปด้วยจ้า โอเคครับ เข้าได้ไม่รู้เนี่ย ไม่ได้ก็ต้องได้วะ โอ้ welcome to ขุนด่านจ้า ฮะ ไม่รู้ <laughs> มาตรงนี้แล้ว เอาลงเลยค่ะ โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ รถแน่นแต่เช้าเลย สายๆน่าจะร้อนอ่ะนะคิดว่า